รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะเป็นคนสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 16 มิถุนายนถึง 22 มิถุนายน 2567 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับดวงดาวเนี่ยก็อยู่กันคงที่มีแค่ดาวจันทร์ดวงเดียวนะครับที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยแต่ก็จะเป็นลักษณะของการส่งกำลังกันเต็มที่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีดาวถึง3ดวงที่มีการขยับปรับเปลี่ยนย้ายราศีกันนะก็คือตั้งแต่วันที่ 10 วันที่ 14 วันที่ 15 นะดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวอาทิตย์นะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการส่งผลนะส่งผลแบบเต็มกำลังและมีดาวจันทร์นะครับดวงเดียวที่มีการย้ายราศีนะครับ2วัน1ราศี2วันขึ้น1ราศีอย่างเงี้ยนะครับดาวจันทร์ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งนิดนิดหมายถึงอ่อนกำลังลดน้อยถอยลงกำลังน้อยนะแต่ก็อยู่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงออกไปนะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นลักษณะการส่งกำลังของดวงดาวในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เหรียญบรมครูมงคลที่ระลึก ควรค่าแก่การบูชา ด้านหน้าพิมพ์บรมครูหลวงปู่โลกอุดร ด้านหลังพิมพ์บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เหรียญบูชาบรมครูผู้ทรงอภิญญา จัดสร้างจำนวนจำกัด ผ่านพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังตามแบบพิธีโบราณ จานพระยันนวิเศษหกอักขระ พุทธคุณด้านบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อำนาจวาสนาบารมี โชคลาภโภคทรัพย์ ค้าขาย เมตตามหานิยม จัดสร้างพิเศษเพียง2รุ่น 1. รุ่นปัดทอง 2. รุ่นก้นครก ลิขสิทธิ์ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม รายได้เพื่อร่วมจัดพิมพ์ หนังสือสวดมนต์สืบสไตล์ใหญ่ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน สนใจบูชาหรือร่วมบุญ ติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
โดยดาวอาทิตย์เนี่ยมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะย้ายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเป็นราชาโชคคำว่าราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชาเลยนะเรียกว่าทำน้อยได้มากมีกำลังที่ดีนะดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาสิงห์นะเป็นดาวการเงินของชาวลัคนากรกฎด้วยนะเป็นราชาโชคโดดเด่นทีเดียวนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยในสัปดาห์นี้ก็เป็นตำแหน่งนิดนะโคจรผ่านจุดอ่อนกำลังนะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎเนี่ยอาจจะต้องอดทนอีกสักนิดหนึ่งนะครับดาวอังคารก็เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับดาวพุธเลข4ก็เป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลข5ดาวพฤหัสเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็ต้องฝ่าอุปสรรคก่อนแล้วก็ถึงจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเลข6ดาวศุกร์นะครับก็เป็นจุลจักรเช่นกัน เลข7เป็นเกษตรนะครับเลข8ไม่มีตำแหน่งอะไรเลข9ไม่มีตำแหน่งอะไรเลข0ก็ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับและในคลิปนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนื่องจากมีคนถามกันว่าพอมีอันดับ1อันดับ2อันดับ3คนไหนดีกว่ากันนะจริงๆแล้วเนี่ยที่อาจารย์ทำคลิปให้เนี่ยนะครับอาจารย์ใช้คำพูดผิดนี่เอง ต่อไปจะไม่ใช้คำว่าอันดับแล้วต้องใช้ว่าคนที่เท่าไหร่นะเพราะทุกคนเนี่ยดวงดีเหมือนกันเลยสมมุติมี5คนอย่างเงี้ยนะ5คนเนี้ยเป็นคนดวงดีของสัปดาห์นี้เหมือนกันนะแต่พอไปใช้คำว่าอันดับมันดูเหมือนกันอันดับ1กับอันดับ5อันดับ1ดีกว่าอันดับ5นะคราวนี้ไม่ใช่แล้วนะเปลี่ยนใหม่เป็นคนที่นะคนที่เข้าไปนะเรียกว่าดีเหมือนกันหมดสัปดาห์นี้มี5ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A บวกนะครับ A บวกคนที่1นะให้ลัคนาเมษนะชาวลัคนาเมษเนี่ยถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีต่อเนื่องนะมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสมีความสำเร็จสมปรารถนานะโดดเด่นทีเดียวในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจิตใจหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมีความสุขเพราะดาวประจำตัวเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะมีดาวดีๆส่งกำลังมากมายโดดเด่นทีเดียวนะครับ A บวกคนที่2ลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆในสัปดาห์นี้นะ มีดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวอาทิตย์ไปประชุมรวมกันอยู่ที่เรือนการงาน งานจะโดดเด่นมีงานดีก้าวหน้าคืบหน้านะครับใครที่กำลังวางแผนอะไรก็จะเป็นไปตามแผนสมปรารถนา งานดีแล้วก็จะมีเงินดีกลับมาด้วยนะสบายใจทีเดียวนะครับ A บวกคนที่3ลัคนามีนชาวลัคนามีนนะให้ A บวกเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังในเรือนการเงินนะครับฉะนั้นถ้าการเงินดีโชคลาภดีทุกอย่างมันก็จะดีคลี่คลายไปหมดนะแล้วก็จะมีตัวช่วยมีกัลยาณมิตรช่วยมีสิ่งที่มาคอยสนับสนุนเกื้อกูลให้สำเร็จสมปรารถนาดีทีเดียวนะครับ A บวกคนที่4นะครับให้ลัคนาพฤษภนะชาวลัคนาพฤษภเนี่ย ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลย ดีหลายๆด้านเลยนะจะมีความโชคดีนะคำว่าโชคดีเนี่ยนะมันครอบคลุมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์กัลยาณมิตรเกื้อกูลงานสำเร็จตามที่คาดการเงินดีรายได้ดีโชคลาภดีนะถือว่าโดดเด่นเปลี่ยนระดับชีวิตเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว A บวกคนที่ 5 ให้ลัคนากุม ชาวลัคนากุมเนี่ยนะหลังจากที่ผ่านมรสุมมาพอสมควรแล้วนะก็ถือว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆดวงชะตาจะดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงพอเดือนกรกฎาคมนี่ยิ่งดีเลยสบายใจยกภูเขาออกจากอกนะฉะนั้นตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปก็โดดเด่นนะดีขึ้นเรื่อยๆเกิดการเริ่มต้นเกิดการคลี่คลายปัญหาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ๆนะครับอันนี้มาดูว่าเกรด B มีใครบ้างมี3ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด B บวกนะ ให้ B บวกไปเนื่องจากว่ามันอาจจะยังมีความไม่สบายใจบ้างกังวลลุ้นบ้างนะอ้าว B บวกคนที่1ยกให้ลัคนากรกฎนะครับชาวกรกฎเนี่ยสัปดาห์นี้ต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะดาวประจำตัวจะโคจรผ่านตำแหน่งที่อ่อนกำลังนะพออ่อนกำลังแล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยชาวลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นสัปดาห์แห่งการรอคอยนะเราไปดิวอะไรเจรจาอะไรตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็รอคอยความสำเร็จจนไปถึงปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้านะให้สบายใจไว้นะครับ B บวกคนที่2ยกให้ลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนเนี่ยมีโอกาสดีมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะแต่มันจะต้องตัดสินใจมันต้องคิดเยอะมันต้องวางแผนบางคนเครียดบางคนลุ้นนะมันยังไม่แบบว่าปลดล็อกสบายใจซะทีเดียวมันต้องลุ้นก่อนคิดก่อนเอาดีไม่เอาดีทำดีไม่ทำดีเป็นลักษณะนี้นะเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ยังโคจรอยู่ในมุมอับแสงอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะครับ B บวกคนที่3นะครับยกให้ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆผ่อนคลายไปเรื่อยๆจนพอเข้าเดือนกรกฎาคมนะโอ้โหมีแสงสว่างนำทางชีวิตสบายใจได้นะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยก็ให้เป็น B ไปก่อนนะเพราะอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่ยังเล็งดวงชะตามันอาจจะต้องเหนื่อยต้องสู้นะทำงานก็ต้องสู้กับเวลาแข่งกับเวลาต้องดิ้นรนต้องขับเคลื่อนนะแต่ในอนาคตดีแน่นอนนะครับ
ไขรหัสชีวิตพลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับและแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ Live สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี 2567 เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่ง บทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ